กันไม่ได้มากมาย กินกันอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ศุกร์หน้าที่จะถึงเนี่ย ป้าเสียสละดีกว่า ดูหมาอยู่กับบ้าน มันก็ไม่ยอม
ไอ้มอนมันนั่งรอแล้วป้อมแต่งตัวปะ ฮะ
ฮะ
ไอ้มอนมันนั่งรอแล้วป้อมแต่งตัว
ป้าไม่รู้ดิป้าไม่เห็น รถเขาเป็นอะไรไปซ่อม แต่เมื่อวานจอดจอดเฉยๆรอเจ้ามิกใช่ไหมแต่เปิดแอร์ไงใช่ไหม มันรถมันสั่นอ่ะดึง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 จะเหมือนจะดับอะ
ดูน้ำกันดูอะไรเปล่า
ใคร
เธอ
บอกไม่ใช่รถเราเลยป้อม
อ๋อ
เออรถป้าดูหมดอ่ะมาไม่ต้องห่วง มันก็มีเวลา ทำความสะอาดก็ต้องตรวจดูหมดอ่ะ แต่เดี๋ยว
ฟังตั้งแต่ตอนไหนนะ
ตรวจดูหมดเนี่ย ตอนนั้น เห็น พอฉันทักทีไรมีปัญหาทุกที
เธอโต
ทำไมมึงไม่อยากกินเจอเจอ
อย่าอย่า
เมื่อวาน อ่ะ ยายไอ้หัวหมูหูหมู จะกินออกไหมเนี่ย ซื้ออะไรแข็งๆมาบอกลองดูซะก่อนก่อนที่จะพูดเออ
มันนุ่มใช่ไหม
ตอนนี้งกเลยป้าไม่ยอมส่งให้หนูก็ที
อ่า พอ พอนั่นพอหยิบกินกินไปสองชิ้น ไม่พูดบอก
โอเคเสร็จแล้ว
ก็ถึงได้พูดก็บอกยังไม่ทันจะอะไรอย่าเพิ่งพูด
ไม่ใช่ยายเขาแก้เขินเขาเป็นของชอบเขาก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่เคยเห็นป้าจะเขินเลยนะหนูก็
จะกินออกไหมเนี่ย
เมื่อวานซื้อสาซื้อมะม่วงเห็นเออไปรับ บิ๊กไม่ใช่ตลาดภู
ก็แม่ก็
เออไม่เป็นรับก็บอก
ก็ป้าบอกแล้วไง
ก็ไหนบอกบอกว่าแกบอกกลับเองไงไปสิ
ขับเองอะไรล่ะบอกว่าไม่รู้เวลา
อ่ะ
ประชุมกันก็รู้พวกพวกนี้เป็นยังไงน่ารำคาญ
มันก็เลยขี้เกียจรอว่าจะไม่รู้ว่ามัน
จะช่วงหมดแล้วเหรออะไรเนี่ย
ก็ประชุมก็คำว่าประชุมก็ประชุม
หมดแล้ว
แกไม่เคยประชุมหรอ
ก็รู้ว่าประชุมหนูประชุมมีเวลาตอนแรกมันบอกเนี่ยไม่รู้ประชุมกี่โมงแม่เพิ่งไลน์มาบอกว่าหกโมงครึ่งแล้วมันจะเริ่มมันจะเริ่มก็คงนู่นอ่ะ
ก็เริ่มหกโมงเขานัดประชุมห้าโมงครึ่งกว่าจะมากันครบกว่าจะอะไร
หรือวันนี้อีก
แล้วก็ต้องมานั่งไอ้นี่อีกทะเลาะกันอีก
ปัญญาอ่อนอยู่กับพวกไอ้ไอ้แก่แก่
มันมันมันคือเวลามันประชุมแล้วมันก็เนิ่นนานไปตั้งเท่าไหร่แล้วมึงก็ไม่จดเอาไว้ว่าเออ
ใช่แล้วมีหน้าพูดยังไงไม่ไม่ประชุมหรอกหนูประชุมหนูมีหลักเกณฑ์หนูเขาบอกว่าเออกี่โมงถึงกี่โมงไหนแกไม่เคยประชุม กี่โมงถึงกี่โมงเขาบอกเขามีหลักเกณฑ์ไม่ต้องมานั่งแบบไร้สาระ มันนั่งตามใครคนใดคนหนึ่ง
บอกว่าไงประประชุมแบบไอ้โคไอ้พวกที่มันไม่ได้แบบทำงานก็
มันต้องมีเวลาสวด
ต้องไอ้นี่เนี่ย
แบบ
ผู้ปัญญาอ่อนอ่ะ
คนคนคนแก่ ไอ้นู่นผิดไอ้นี่ผิดบาทเดียวก็ไม่ได้อะไรไม่ได้
อ่าอะไรก็ไม่รู้แล้วทำไมมึงไม่ทำเองเออ
ยังไม่ทันดู ยังไม่ทันดูเลย
มึงไม่ทำเองอ่ะ
เออยังไม่ทันดูรายละเอียดเลยไม่มามาเห่าหอนแล้ว
แหม ค่ะบัญชี เบิกไปกี่ครั้งบอกดูสิในบัญชีมันก็บอกแล้วเสร็จอ่ามันก็บอกว่าเนี่ยอ้าวแล้วตกลงบัญชีเปิดกี่บัญชีบอกก็ก็มีกระแสรายวันกับมีอ้าวเปิดกระแสรายวันทำไมไม่เปิดประจำบอกเดี๋ยวก่อนนะคะ
ประจำมึงจะเบิกได้ไหมควายเวลาใช้งาน
ถามว่าประจำอ่ะจะเปิดทำไม เปิดแล้วมันเบิกไม่ได้เนี่ยเปิดทำไม
เออ
แล้วมันมันไอ้นี่แล้วก็อ่ะอันเนี้ยเนี่ยแล้วเปิดเนี่ยแล้วประชุมมาเนี่ยตั้งกี่ครั้งแล้วตั้งแต่เปิดเนี่ยไม่ใช่มานั่งเปิดเองนะ ทุกอย่างเนี่ยคือประชุมเนี่ยรู้หมดให้ดูเนี่ยให้ดูแล้วใช้มาตั้งกี่ครั้งแล้ว
เมียซีเหรอ
เออ
จัดแจงนะ
แม่งงี่เง่าแล้วเสร็จไอ้คนนั้นน่ะที่แบบนกหัวที่ที่โดนนกหัวกวานะเขาบอก
เออ อืม
ก็ถูกแล้วไง
อืม
ก็ถูกแล้วเนี่ยหลักฐานเขาก็มีก็ต้องมันอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะเอาไงฝากประจำเนี่ยเนี่ยมันเนี้ยมันก็ต้องมีดอกเบี้ยมันก็ต้องมีไอ้นี่ แล้วเนี่ยเบิกเบิกเบิกไปเท่าไหร่หรือเบิกยังไงมันก็อยู่ในบุ๊กเนี้ย
อืมมึงจะเอาอะไร
มันไม่มีเบิกเกินหรอกแล้วก็ไม่มีด้วยที่จะไปเบิก
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมึงทำกันมึงดูดิใครจะไปโกง
ก็เรื่องของมึงดิ เออ
มึงก็โกงกันไปแล้วกันมึงก็
มึงก็ก็ใช่แต่มึงก็โกงกันไปแล้วกันแหมมาไอ้นี่บอกว่าเนี่ยเบิกเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่คิดแล้วเนี่ยเนี่ยเท่ากับว่าไอ้ที่เบิกเนี่ยกับที่คิดมาเนี่ยตกลงมันไม่ถูกต้องเงินมันหายไปสามร้อยกว่าบาทไอ้ควายสามร้อยกว่าบาทกูจะไปทำอะไรกูไม่เบิกไปทำอะไรหรอกแค่สาม